สวัสดีครับจะมาสอนวิธีการสมัคร E-Member Nona Share นะครับ ก็เข้าไปตามที่ลิงก์ที่เราให้ไว้นะครับ พอเข้ามาปุ๊บหน้าหลักก็จะเป็นการใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ให้ใส่เบอร์โทรศัพท์เสร็จแล้วก็เลื่อนลูกศรไปที่มุมขวาสุดนะครับ เพื่อที่จะรับรหัส โอ ที พี นะครับ พอเราเลื่อนปุ๊บสักครู่นะครับ จะมีรหัส โอ ที พี ส่งมาให้ทาง เอส เอ็ม เอส อยู่ด้านบนนะครับ เราก็สามารถที่จะคัดลอก หนึ่งสองหกห้า ตัวนี้มาใส่ แล้วก็ยืนยันเพื่อเข้าระบบได้ทันทีนะครับ ก็จากนั้นก็แค่ใส่ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะครับ เพื่อเป็นข้อมูลสำหรับช่วงเดือนเกิด หรือว่าจะมีการส่ง voucher หรืออาจะเป็นของขวัญอะไรต่างๆ ให้กับทางลูกค้านะครับ เราก็จะส่งให้ตามช่องทางนี้นะครับ ก็แนะนำให้ใส่ให้ครบนะครับ มีตัวอย่างก็คือจะเป็นชื่อชนทิชาพรหมบุตรนะครับ เกิดเดือนตุลาตรงวันเดือนปีเราก็เลื่อนได้เลยนะครับ อายุปุ๊บพอใส่เสร็จปุ๊บก็กดลงทะเบียนได้เลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเราก็ยอมรับนะครับคลิกที่ยอมรับปุ๊บกรณีบางลูกค้าบางท่านไม่ได้รับ เอส เอ็ม เอส อาจจะเป็นการบล็อก เอส เอ็ม เอส สำหรับการแจ้งเตือนนะคนที่เราไม่รู้จักอะไรเงี้ยนะครับ ก็ต้องเข้าไปแก้ก่อนนะครับ ทีนี้พอเราได้ปุ๊บเราก็สามารถใช้งานได้ ตัวนี้จะเป็นการสะสมแต้มนะครับ หน้านี้จะเป็นการสะสมแต้มทั้งหมด ว่าถ้าเรามี สองร้อย point แลกอะไรได้บ้าง หนึ่งร้อย point แลกอะไรได้บ้างนะครับ แล้วก็ข้อมูลต่างๆที่เป็นสิทธิพิเศษนะครับ ก็ขอจบเท่านี้